golike ไปที่ชอบ
ผมยืนอยู่หน้าบูธ Great Wall Motor นะครับ ซึ่ง Great Wall Motor ปีนี้ก็นำรถหลากหลายรูปแบบมาโชว์ในงานครับ รวมถึงตัวเปิดราคาในส่วนของตัว Poer ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าในบูธมีอะไรกันบ้างแล้วโปรโมชั่นเป็นยังไงครับกับบูธ Great Wall Motor นะครับ ก่อนจะพาไปดูรถรุ่นอื่นนะครับ หลายคนคงชอบตัวนี้แน่นอนนั่นคือในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับ The Great Deal ออกรถลุ้นทองล้านส่งท้ายปีนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถยนต์นะครับทุกรุ่นนะครับทั้งตัว Haval ตัว Tank หรือตัว Ora นะครับก็ในเครือของ Great Wall Motor นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ในส่วนของตัวในงาน Motor Expo เอง หรือว่าที่ Partner Store ทั้ง เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ ซึ่งลูกค้าที่จองและออกรถภายในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ฉลองปลายปีนะครับเป็นทองคำแท่งมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับโดยทาง Great Wall Motor จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับผ่านทาง Facebook ของ Great Wall Motor ไทยนะครับแล้วก็ Great Wall Motor นะครับมอบของขวัญสุดพิเศษให้ลุ้นส่งท้ายปี สองห้าหกเจ็ด ด้วยทองคำมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยการแบ่งการออกรางวัลนะครับ ทั้งหมดเป็น สี่ รอบนะครับ โดยแต่ละรอบนะครับ ผู้โชคดีจะรับรางรางวัลที่เป็นทองคำแท่งหนัก หนึ่ง สลึงนะครับ ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้ง สี่ รอบนี้จะมีผู้โชคดีรอบละ ยี่สิบห้า ท่านนะครับ รวมผู้โชคดีทั้งหมด หนึ่งร้อยราย หนึ่งร้อย ท่านที่จะได้รางวัลนี้ไปนะครับ ก็รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ไปดูได้ที่ Great Wall Motor ไทยที่เป็น Facebook Fanpage นะครับสำหรับคันแรกเลยนั่นก็เป็นตัว Haval เอช อี วี นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Hybrid นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดมาจาก หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย โอ้โห อีกหนึ่งรุ่นก็คือตัว Haval Jolion Hybrid นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด ฟรี ประตูท้ายอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่วยผ่อนให้ด้วยนะครับ รวมถึงตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสำหรับตัว Haval Jolion นะครับ และคันนี้ครับ Haval Jolion เหมือนกันแต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับ คันนี้ลดราคาเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน คนละอย่างกับตัวที่เป็น Jolion คันนี้อันนี้จะเป็นตัวสปอร์ตไงนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์บางอย่างมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นตัว Haval Jolion เอช อี วี ที่เป็น สีตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จาก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Haval Jolion นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้ครับ Poer Sahar นะครับ อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็ เอ่อเป็นกระบะไฟฟ้านะครับ แล้วรวมถึงตัวแท้งข้างบนนั้นด้วย ภายในบูธยังมีตัวอันนี้มาใหม่นะ เว แปดสิบ นะครับ High Four อันนี้เป็นตัวไฟฟ้า นะครับ เป็นรถตู้ ไฟฟ้านะครับที่ทาง Great Wall Motor นำเข้ามานะครับให้ดูกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวตกแต่งพิเศษนะครับ ที่เป็นตัว Great Wall Tank อันนี้นะครับแท้งสามร้อยโอ้โหอันนี้ ตกแต่ง สไตล์พิเศษด้วยเป็นไง อือหือ สวยงามนะครับ มาอีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นนี่เลยครับ อันนี้ก็ตกแต่งพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ตัว Poer นะครับนี่ตัว Poer ใหญ่จริงอ่ะ แค่โลโก้นี่ก็ใหญ่กว่าหัวแล้วอ่ะ ใหญ่มากนะครับ เป็นแบบนี้เลย ใหญ่มากๆ ใหญ่บักๆ ใหญ่จริงๆ โอ้โห มานี่ครับ แทงห้าร้อย อันนี้ เป็นตัว Ultra นะครับ จากราคา สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงไป สองแสน ลดลงไป สองแสน แถมได้ลุ้นทองด้วย โอ้โห สำหรับแท้งห้าร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ อันนี้เราเอามารีวิวไปแล้วนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัว Ora Good Cat ที่เป็นตัว Ultra นะครับ อันนี้เป็นตัวประกอบไทยนะครับ ก็แบตใหญ่ขึ้นนะครับ วิ่งได้ ระยะทางมากขึ้นนะครับ และส่วนด้านหลังก็จะมีส่วนของตัวที่เป็นตัว ORA ที่เป็นตัว จี ที นะครับ รวมถึงตัวที่เป็น ORA หรือว่าอะไร ORA ศูนย์เก้าอ่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เราก็พามาดูทั้งหมดเลย สวยงามมากมายครับ ก็ใครที่ชื่นชอบ ORA นะครับ ชอบ Great Wall ที่เป็นตัวทั้งแท้งทั้งฮาวอลนะครับ หรือว่าหลาย ๆ รุ่นรวมถึงตัวเวที่มาโชว์ใหม่ ๆ ด้วยครับ มาได้ที่งาน Motor Expo เมืองทองธานีครับ ดิ่งมาที่บูธ Great Wall Motor เลยนะครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ